สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้พบกันยามสายๆนะคะ แดดออกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมบอนสีท่ามกลางแสงแดดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ อันนี้หลวงปู่ขาวนะคะ ตอนกัดขาวนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพรหมฤาษีนะคะพรหมฤาษี นี่ไม้ป้ายนะคะ มีแบ่ง80นะคะ เดี๋ยวหลวงปู่ขาวหนูไปเช็คจำนวนให้อีกทีนึงนะคะ ค่ะบรรยากาศในสวนนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นมหาพลนะคะ มหาพลสวยมากนะคะ ทรงใบดีมากเลย ตัวนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ นี่ให้ดูมุมกว้างนะคะ อันนี้นะคะหนูมีแบ่งด้วยนะคะ อยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับมหาพลนี่ค่ะ สีสวยนะคะ สีเหลือบๆแบบนี้นะคะ ไม้เก่าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้ใบหอกโทนน้ำตาล อันนี้เป็นรุ่นพี่เขานะคะ หนูเอามาลองใส่กระถาง อันนี้น่าจะเป็นกระถาง12นะคะ ไว้เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ใส่ไป3ต้นนะคะ เริ่มใบยาวขึ้นแล้วนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกโทนน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะ จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับลูกไม้ใบหอกโทนน้ำตาลนะคะนี่ค่ะอันนี้ใส่ไว้รุ่นเดียวกัน แต่ว่าพออัพกระถางแล้วโตดีนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกุมภกันรับหอกนะคะ อันนี้จอมเขาเพิ่งฟื้นค่ะ เหลือประมาณใบ2ใบนะคะ สวยมากนะคะตัวนี้ มหาพลนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้คือเทพีบ้านไผ่นะคะ ลายแต่ละใบไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเทพีบ้านไผ่ สวยมาก ค่ะวันนี้พามาชมตอนเช้านะคะ เพราะว่าโซนตรงนี้เวลาเดินตอนเย็นจะลายตานิดนึงนะคะ ถ้าพี่ๆเห็นในคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้พาชมรอบเช้าหนึ่งรอบนะคะ แต่คลิปน่าจะตัดเสร็จช่วงเย็นๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันนี้เป็นลูกไม้หนูเองนะคะ ลูกไม้ออกโทนม่วงชมพูนะคะ เมื่อกี้พ่อแอบมารดน้ำไปนะคะ ก็เลยชุ่มฉ่ำนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ตอนนี้ต้นลูกหมดนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตใหม่เดี๋ยวหนูมาอัปเดตให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไก่นะคะ ไก่ทั้งคู่เลยนะคะสำหรับสองอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นสาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามกัดเต็มสวยนะคะ ใบนี้ก็กัดมาแล้วเหมือนกันนะคะนี่อันนี้ก็เป็นไม้โทนขาวค่ะ กัดขาวนะคะ ใบแข็งนะคะ ตัวนี้มีต้นลูกแบ่ง40 บาทนะคะ ตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวนะคะ นี่อันนี้นะคะราตรีประดับดาวนะคะราตรีประดับดาวจะเป็นไม้ ค่อนข้างใบใหญ่เลยนะคะตัวนี้เมื่อเทียบกับมือหนูนะคะ ฟอร์มใหญ่นะคะตัวนี้จะเป็นไม้ฟอร์มแบบใบใหญ่นะคะ สวยมากอันนี้มีต้นลูกนะคะต้นลูกจะอยู่กระถาง4นิ้วนะคะอยู่ที่ราคา90 บาทนะคะราตรีประดับดาวนี่ก็ใช่ค่ะ นะคะใบใหญ่มากนะคะเวลาโตขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะวันนี้พามาดูต้นแม่แบบชัดๆนะคะเพราะว่าพาไปชมต้นลูกมาบางวันหนูลืมพามาชมต้นแม่นะคะสำหรับราตรีประดับดาวเดี๋ยวขยับเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ไม้จะมีอยู่ข้างในอีกค่ะ อันนี้จะเป็น นารีสยามนะคะ อ๋อขออภัยค่ะนารีบุรพานะคะนารีบุรพา ตัวนี้เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะอันนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะอยู่ที่100 บาทนะคะนารีบุรพาเวลาโตสวยนะคะตัวนี้เขาจะป้ายชมพูแล้วก็พื้นเขียวนะคะเขียวป้ายชมพูแต่พอโตขึ้นพื้นตรงเขียวๆอะค่ะเนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้นะคะเขาก็จะกัดชมพูละเลื่อมาแบบนี้อีกนะคะตรงที่ป้ายก็คือป้ายทึบๆนะคะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นใบยาวนะคะ หยาดฝนนะคะหยาดฝน ขออนุญาตจับมานะคะเพราะว่าหนูเอื้อมไม่ถึงแล้วนะคะ นี่หยาดฝนนะคะจะเป็นขอบใบพลิ้วๆนะคะใบแข็งนะคะหยาดฝนยิ่งโตยิ่งใบแข็งแล้วจะเป็นทรงใบยาว ขอบใบจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะสวยแล้วก็มีเม็ดแดงๆแต้มบนพื้นใบนะคะตัวนี้มีแบ่ง80 บาทนะคะสำหรับหยาดฝนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพร้าวนะคะ นี่พร้าว ขวานี่จะเป็นด่างเกยชัยนะคะเป็นเงาจากกล้องนิดนึงนะคะนี่ค่ะ ด่างเกยชัยนะคะสวยมาก นี่ค่ะด่างเกยชัยก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะจระเข้นะคะตัวนี้ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ ออกไปปลายเหลือบๆค่ะตัวนี้ นี่ค่ะอินทรรังสรรค์นะคะเวลากัดเขาก็จะมีเม็ดๆขึ้นมาบนพื้นใบนะคะตอนเด็กๆจะเป็นใบเลื่อมๆแบบนี้นะคะนี่ใบเงาๆมันๆนะคะสำหรับอินทรรังสรรค์ก็จะมีแบ่ง80 บาทนะคะ นี่อันนี้ก็ พญาพันทองนะคะตัวนี้ตอนนี้หมดนะคะต้นลูกพญาพันทอง นี้พญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสนใบยาวนะคะตัวนี้สวย นะคะตัวนี้เขาจะ ติดจะเล่นนิดนึงนะคะถ่ายยากนิดนึงนะคะพญาสุรเสนตัวนี้ต้นลูกยังมีอยู่นะคะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะพญาสุรเสน สวยมาก อันนี้เทพอมฤตนะคะเทพอมฤตจะเป็นไม้กัดขาวนะคะ นี่ตรงนี้จะสีออกชมพูชมพูแดงๆนะคะเป็นเส้นๆไปนะคะตัวนี้กัดขาวได้ทั้งใบเลยนะคะต้นเด็กจะเขียวนะคะตัวนี้ก็มีแบ่ง100 บาทค่ะ อันนี้ยักษ์ปักลันนะคะ ยักษ์ปักลันตอนนี้มีต้นลูกนะคะ เป็นไซส์กระถาง4นิ้วนะคะ มีไซส์100แบ่งนะคะ เขาจะเป็นไม้ป้ายนะคะ ยักษ์ปักลันนะคะนี่อันนี้ต้นแม่เขาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรัตนสินนะคะ รัตนสินเขาจะป้ายชมพูนะคะ ตัวนี้พื้นเขียวป้ายชมพูนะคะ นี่สวยมากเลย รัตนสินก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ ป้ายมาแล้วแล้วก็ต้นโตแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับรัตนสินค่ะ มีแบ่งนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายค่ะ นี่นะคะ มีแบ่ง 150 ป้ายสวยๆเลย อันนี้จะเป็น สีมรกตนะคะ สีมรกตตอนเด็กจะเป็นเขียวนะคะ ตอนโตก็จะกัดประมาณนี้ค่ะ สวยมากนะคะ ตาละแม่จันทานะคะ ตอนโตสวยมากนะคะนี่ค่ะ อันนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะแต่ละแม่จันทาจะออกโทนชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นไม้กัดชมพูนะคะ ออกชมพูนะคะ หน้านี้ อันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะต้นละ50 บาทค่ะ ผีเสื้อสมุทรรากทะลุแล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้มงคลมณีนะคะ ใบกลมๆแป้นๆ ใบแข็งด้วยนะคะ อันนี้ติดด่างมาด้วยนะคะ อันนี้ให้ไป50 บาทนะคะสำหรับมงคลมณีนะคะ ชื่อดีมากเลย สำหรับตัวนี้นะคะฮองเฮานะคะฮองเฮาให้ไปราคา60 บาทนะคะฮองเฮา คุ้มทรัพย์นะคะ ตอนนี้กำลังโตนะคะ ใบมีมาหลายใบแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ คุ้มทรัพย์หนูให้ไปอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะไซส์นี้เขาจะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ต้นจะไม่สูง อันนี้คือใบดกรากทะลุเรียบร้อยค่ะนพเก้าป้ายนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะนพเก้าป้ายนี่ค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ยักษ์ปักลันนะคะสำหรับตัวนี้ก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ยักษ์ปักลัน อันนี้ทับทิมบูรพานะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ เวลาโตขึ้นใบจะใหญ่ค่ะ ออกโทนแดงๆนะคะสำหรับทับทิมบูรพาให้ไปราคา100 บาทค่ะ ไม้โทนเข้มนะคะกะลาโหมนะคะกะลาโหมจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะกะลาโหมออกโทนเข้มๆค่ะ อันนี้เทพสายลุงนะคะ ตัวนี้ป้ายสวยอยู่นะคะ อันนี้ให้ไปราคาเอาไป150 บาทนะคะ150นี่ค่ะ เทพสายลุงนะคะ บางใหญ่นะคะ บางใหญ่ราคา80 บาทนะคะสำหรับบางใหญ่ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ สีเหลือบๆออกโทนแดงนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา120นะคะ120 บาท ใบแข็งนะคะ ใบหอกสวยมากนะคะ ตัวนี้ มนเทียนทองนะคะ มนเทียนทองก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วจะอัดออกส้มๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา150นะคะ ไม้เก่าตัวนี้สวยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย สอนรักนะคะสอนรักตัวนี้จะเริ่มกัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะอันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะสอนรัก อันนี้ไก่ทองนะคะไก่ทองจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะเริ่มกัดแดงละเลื่อมาแล้วค่ะอันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณทั้งหมดเลยนะคะเศรษฐีสุพรรณจะอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะใครสนใจโทนชมพูนะคะเศรษฐีสุพรรณค่ะอันนี้ชอบแสงนะคะเดี๋ยวหนูหยิบตัวอย่างให้ดูค่ะเศรษฐีสุพรรณ เนี่ยค่ะต้นละ80 บาทนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณนะคะตัวนี้เสียงรถเกี่ยวข้าวดังนิดนึงนะคะข้างบ้านเกี่ยวข้าวใกล้ๆกันเลยค่ะ ตัวนี้มีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะเส้นใบชัดมาตั้งแต่เด็กเลยอันนี้ชื่อว่าอสุนีบาทนะคะอสุนีบาทอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ200 บาทนะคะสำหรับอสุนีบาทนะคะใบแข็งด้วยนะคะทรงใบสวยมากไม้ป้ายนะคะตัวนี้มหาชัยนะคะมหาชัยก็จะอยู่ที่ต้นละ150 บาทนะคะมหาชัยป้ายสวยๆเลย อันนี้ศิลาเพชรนะคะเริ่มกัดหน้ามาแล้วอันนี้ฟอร์มประมาณ3ใบนะคะศิลาเพชรไซส์นี้นะคะให้ไปอยู่ที่ราคา130 บาทนะคะศิลาเพชร อันนี้เทพคีรีนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะเทพคีรีกระถางนี้หนูขออยู่ที่ราคา300 บาทนะคะเทพคีรีนะคะ นี่ไม้กาบค่ะ คังจินดานะคะแดงๆเลยตัวนี้จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างฟอร์มพุ่มเลยนะคะเวลาโตขึ้นชอบแตกหน่อนะคะอันนี้ให้ไปราคา50 บาทค่ะนี่สนใจสั่งได้นะคะเศรษฐีสุพรรณต้นละ80เท่านั้นค่ะ อันนี้แดงนะคะแดงๆเลยอันนี้สีสหัสนะคะสีสหัสอันนี้ให้ไปราคา100 บาทค่ะสีสหัส อันนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวเริ่มกัดสีมานิดหน่อยแล้วนะคะตัวนี้ให้ไป150 บาทนะคะหลวงปู่ขาวอันนี้ลูกไม้ขอบชมพูนะคะนี่เส้นใบเขาจะขอบชมพูนะคะขอบใบอันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะสวยมาก เนี่ยค่ะศิลาเพชรนะคะเวลาโตขึ้นสวยมากนะคะตัวนี้ ใบเขาเนี่ยค่ะจะมีจุดๆสีแดงขึ้นมานะคะสำหรับศิลาเพชรสวยเลยนะคะ มันจะตัดกับพื้นเข้มๆนะคะ อันนี้ก็ฮองเฮานะคะแดงเลยนะคะสวยมากฮองเฮาวันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะ60 บาทเพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมเป็นไม้ป้ายนะคะสำหรับเพชรบ้านปทุมตอนนี้มีแบ่งทั้ง2ไซส์เลยนะคะ100กับ150นะคะใครสนใจไซส์ไหนก็แจ้งได้นะคะสำหรับเพชรบ้านปทุมเป็นไม้ป้ายสวยๆนะคะอันนึงจะเป็นออกเขียวอ่อนนะคะกับชมพู อันนี้เสียดายมากค่ะมาผสมดอกไม่ทันนะคะ ดูลายใบ อันนี้พลอยชมพูนะคะพลอยชมพูสำหรับพลอยชมพูก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ นี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐีก็มีแบ่งต้นลูกอยู่ที่50นะคะตัวนี้ชื่อดีแล้วก็ใบจะออกโทน เวลาโตแล้วจะออกแดงนะคะกัดแดงมาบนพื้นนะคะตอนเด็กๆก็จะเป็นออกโทนประมาณนี้ค่ะเขียวๆหน่อยนะคะเม็ดแดงนะคะอันนี้ก็มีแบ่ง50ค่ะ พรมฤาษีนะคะพรมฤาษีก็มีแบ่ง80 บาทนะคะพรมฤาษีเป็นไม้ป้ายก้านแดงค่ะตัวนี้จะเป็นเงาหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เพราะว่ามาถ่ายช่วงสายๆมันก็จะบังเงาจากโทรศัพท์หรือว่าจากตัวหนูนิดนึงนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะอันที่เห็นตรงหน้านี่จะเป็นมัจฉานุนะคะ อันนี้วางอยู่กลางแดดเลยแดด 100% เลยนะคะเพิ่งปลูกนะคะแล้วก็เลยยังไม่ได้เก็บเข้าที่นะคะ นี่อันนี้ไก่แก้วกันดานะคะไก่แก้วกันดาเริ่มกัดมาแล้วค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆเขาจะเขียวนะคะ นี่เนี่ยนะคะอันนี้คือฮองเฮานะคะสวยมากนะคะ จะออกโทนแดงๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะฮองเฮา ถ่ายให้ดูก่อนกลับบ้านนะคะเพราะว่าหนูแอบไปเก็บดอกสโหน่มานะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น สีมรกตนะคะเวลากัดเต็มก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะตอนเด็กๆเขาจะเขียวนะคะสำหรับสีมรกต สวยมาก อันนี้สุนทรภู่นะคะสุนทรภู่ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะสวยมากเวลา เข้ากอนะคะเป็นพุ่มเป็นกอเต็มที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ สุนทรภู่ค่ะ ใบแข็งก้านแข็งทนมากนะคะตัวนี้อันนี้ยักษ์ลนพักนะคะนี่ใบยาวนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งนะคะราคา100 บาทนะคะสำหรับยักษ์ลนพัก อันนี้จะเป็นหงหยกนะคะหงหยกก็จะมีแบ่งนะคะราคา80 บาทจะออกโทนแดงๆนะคะสำหรับหงหยก อันนี้จะเป็นชาละวันนะคะชาละวัน อันนี้มีจำนวนอยู่นะคะสำหรับชาละวันอ๋อหนูหาอีกใบหายไปไหนอยู่นี่ค่ะ สวยมากนะคะอันนี้สีมรกต นี่ค่ะอันนี้เป็นไก่ทองนะคะเส้นใบเขาจะขาวนะคะตัวนี้ก็ต้นลูกยังมีแบ่งอยู่นะคะราคา80 บาทเท่านั้นค่ะไก่ทองนะคะไก่ทองเฉยๆนะคะตัวนี้เป็นไม้กัดสีค่ะอันนี้ก็ลายชัดนะคะขุนพลอาสาศึกนะคะตัวนี้ใบยาวนะคะบอนโบราณอันนี้ต้นละ50 บาทเท่านั้นค่ะขุนพลอาสาศึกนะคะใช่หมดเลยนะคะสีสวยมากเส้นใบเขาจะชัดนะคะ นี่เมืองพิจิตรนะคะเมืองพิจิตรต้นละ80 บาทค่ะสวยมากนะคะใบป้อมๆกลมๆนะคะ ลูกไม้นะคะโทนชมพูเปิดๆค่ะตัวนี้ต้นละ50 บาทนะคะลูกไม้ชมพูเปิดรหัสออ่างค่ะลากทะลุเรียบร้อยนะคะ ต้นใหญ่มากใบใหญ่มากค่ะนี่นะคะไซส์ประมาณนี้ใบใหญ่แล้ว แก้วโกเมนนะคะ แก้วโกเมน อันนี้ต้นละ100 บาทเป็นไม้เก่านะคะ ใบใหญ่ค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้มหาราชานะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ มหาราชา สวยมากค่ะ ทวีลาบหน้าม่วงนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ เริ่มกัดมาบ้างแล้วรากทะลุแล้วค่ะ100 บาทเท่านั้นค่ะเนี่ยค่ะ ม่านนางพิมพ์ก็จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ต้นละ50ค่ะ อันนี้ปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงอันนี้ให้ไปราคา150 บาทนะคะสำหรับปีมะโรงก็จะเป็นปีหน้าแล้วนะคะสำหรับปีมะโรงนี่นะคะ อันนี้นะคะธิดาสวรรค์นี่ไปถามพ่อมาเรียบร้อยค่ะ ต้นเดียวกับโปรไฟล์หนูเลยนะคะใครสนใจอันนี้แบ่งอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะธิดาสวรรค์เนี่ยค่ะ นี่เหลือบไปมองโปรไฟล์ได้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะสีแจ่มมาเลยนะคะ อันนี้คือรัตนมณีนะคะ รัตนมณี อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ สีสวยค่ะ ออกโทนหวานๆนะคะ ใบเป็นพุ่มดีมากค่ะ ปราสาททองนะคะ ปราสาททองก็จะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ ที่หนูให้ชมต้นแม่ไปตัวนี้กัดสีแบบต้นแม่แล้วนะคะ ปราสาททองภูพิงนะคะภูพิงตัวนี้ต้นละ100 บาทนะคะ ตอนนี้มีไซส์100 บาทแบ่งแล้วนะคะสำหรับภูพิงไม้ป้ายโบราณนะคะบอนเก่าค่ะ อันนี้ My Love นะคะ My Love สวยมากนะคะ ตัวนี้คือ ต้นที่พ่อหนูเคยไปประกวดได้รางวัลมาด้วยนะคะสำหรับ My Love ก็เป็นไม้ที่ใบสวยนะคะ ใบเป็นพุ่มดีค่ะนะคะ อันนี้ให้ไปราคากระถางละ100 บาทนะคะสำหรับ My Love ลูกไม้ใบกลมนะคะ ตัวนี้จะออกโทนส้มๆนะคะ ส้มๆแดงๆ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา120 บาทนะคะ กลมน่ารักมากค่ะตัวนี้นะคะ ดูต้นแรกกันก่อนเลย อันนี้ตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกนี้คือตุ๊กแกเขาเรียกอะไรตุ๊กแกดำนะคะ ตุ๊กแกตัวนี้เขาจะเล่นกันเยอะนะคะ แล้วก็จะเข้มกว่าตุ๊กแกขาวนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะตามหาตุ๊กแกดำกันนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปราคา170 บาทนะคะสำหรับตุ๊กแกดำกระถาง4 นิ้วนะคะ หน้าเข้มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ มีใบไผ่นะคะ ยาวเฟื้อยมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีหลายต้นอยู่ค่ะสำหรับใบไผ่นะคะ นี่นะคะ วันนี้มีมาแบ่งนะคะต้นละ150 บาทแล้วกันนะคะ พิเศษให้นะคะ อันนี้เป็นต้นที่2นะคะ เมื่อกี้ต้นที่1ไปแล้วนะคะ ต้นที่2ค่ะ แล้วก็จะมีโทนหวานๆชมพูนะคะ ชมพูแบบว่าพาสเทลหวานๆมาเลยนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ อันนี้ให้ไปราคา150 บาทต้นที่3ค่ะ ใบดกนะคะ อันนี้ต้นที่4นะคะ เป็นทรงคล้ายๆไม้ไอติมค่ะ นี่นะคะไส้กลางจะออกชมพูและเลือแบบนี้นะคะ ต้นที่4ให้ไป150 บาทเช่นเดียวกันนะคะ นี่ใบไผ่นะคะ มีหลายต้นอยู่ค่ะสำหรับใบไผ่มีหลายโทนนะคะ มีแดงมีชมพูนะคะ ตอนนี้แล้วก็มีโทนน้ำตาลสีเหลือบนะคะ แล้วก็โทนกัดสีก็มีค่ะสองอุทยานนะคะสองอุทยานเป็นไม้โทนเข้มนะคะ ไม้เก่าตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ โตขึ้นเส้นใบจะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 80 บาทนะคะสองอุทยาน อันนี้แดงมาแต่ไกลเลยนะคะ เจ้าหญิงค่ะ เจ้าหญิง อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะสำหรับเจ้าหญิง อันนี้จะเป็นแสงพระธาตุนะคะ แสงพระธาตุ อันนี้ต้นละ 50 บาทนะคะรากทะลุแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แสงพระธาตุค่ะ อันนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ ชื่อว่าทองสำริดนะคะ ทองสำริดตัวนี้ก็จะมีแบ่งนะคะ ราคา 100 บาทรากทะลุเรียบร้อยค่ะ ทองสำริดนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นปีกหงส์นะคะ ปีกหงส์นี่นะคะ ปีกหงส์ก็จะกัดประมาณนี้นะคะ เวลาโตขึ้นนะคะสำหรับปีกหงส์ตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ นี่สวยมากนะคะนี่อันนี้กำลังกลางนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย อันนี้มีแบ่งแล้วนะคะ ปีกหงส์ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นออกโทนชมพูนะคะ ชื่อพรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์นี่ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 120 บาทนะคะ พรสวรรค์สีแจ่มทรงใบสวยมากนะคะ ตัวนี้ออกโทนชมพูค่ะ ใครชอบโทนแจ่มๆนะคะ อันนี้เป็นใบไผ่นะคะ สีออกโทนเขียวเปิดนะคะ มีลูกติดด้วยนะคะ ใครรับใบไผ่ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 50 บาทเท่านั้นค่ะ มีลูกโคนต้นนะคะ บุญรักษานะคะ เหลืออยู่1ต้นค่ะ อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ กาสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บุญรักษา อันนี้ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่ง อันนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะ เริ่มกัดมาบ้างแล้วนี่ค่ะ ไก่ฝรั่งนะคะ น่าจะออกส้มๆค่ะตัวนี้ อันนี้หนุมานจองถนนนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะหนุมานจองถนนหนูให้ไป 50 บาทนะคะหนุมานจองถนนอันนี้องค์หญิงน้อยนะคะ องค์หญิงน้อยใบจะเรียวยาวนะคะ โทนแดง อันนี้ให้ไปราคา 150 บาท รากทะลุเรียบร้อยนะคะ เป็นฟอร์มพุ่มเตี้ยๆนะคะสำหรับพันธุ์นี้ต้นจะไม่ยืดไม่สูงนะคะ เขาจะเป็นไม้ฟอร์มใบดกนะคะ ใบจะออกข้างซะมากกว่าเนี่ยค่ะ นี่นะคะ 150 บาท องค์หญิงน้อยนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ ตัวนี้เริ่มหายากแล้วนะคะ ฟอร์มสวยเลยค่ะ ตัวนี้หงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณมีต้นเดียวนะคะ หงสุวรรณให้ไปราคา 40 บาท จุดๆเริ่มมาแล้วนะคะ ตัวนี้หงสุวรรณค่ะ อันนี้ม้าเฉียวนะคะ ใบผิวมาแล้วนะคะ ตัวนี้จุดเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ม้าเฉียวก็จะให้ไปอยู่ที่ราคา อันนี้ขออยู่ที่ 90 บาทนะคะ เหลือต้นเดียวค่ะ ม้าเฉียวนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ สยามเมืองยิ้ม อันนี้ด่างมาด้วยนะคะสำหรับสยามเมืองยิ้มหนูขออยู่ที่ราคา 350 บาทนะคะ สยามเมืองยิ้ม 350 ค่ะ สวยมากนะคะ นี่เป็นใบกลมนะคะ เส้นใบจะชัดขึ้นนะคะ โตยิ่งโตยิ่งเส้นใบชัดค่ะ ตัวนี้เรียกว่าเรียกทรัพย์นะคะ มีชื่อว่าเรียกทรัพย์ อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ชื่อดีชื่อมงคลมากนะคะ เรียกทรัพย์ ใบหอกโทนน้ำตาลนะคะ ใบหอกโทนน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ค่ะ อันนี้มีแบ่งนะคะ100 บาทเท่านั้นค่ะ ใบหอกโทนน้ำตาลนะคะ นี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ใบจะยาวขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ สังเกตจากใบล่างออกมาใบแรกนะคะ ค่อยๆยาวขึ้นยาวขึ้นนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้พ่อนะคะ หรือว่าเพชรสีนินทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคาต้นละ150 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ตอนนี้หนูมีกระถาง4 นิ้วนะคะ มีตั้งแต่ราคา350 ไปถึง470 นะคะ มี2ราคานะคะ ใครสนใจไซส์ไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ เป็นกระถาง4 นิ้วทั้งคู่นะคะ ป้ายแล้วทั้งคู่ค่ะ ดารานพรัตน์อย่างอันนี้ที่หนูถือก็350 บาทนะคะ มีจำนวนอยู่ค่ะ เลือกไปป้ายให้ทุกต้นเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้นินไอยาลานะคะ มีพี่ๆถามกันมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาจะสูงนิดนึงนะคะ อันนี้หนูขอต้นละ550 บาทนะคะสำหรับนินไอยาลา เดี๋ยวหนูจะพาไปดูต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ สวยมากตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็สีสวยเลย อันนี้คือแก้วโกเมนนะคะสำหรับแก้วโกเมนก็จะเป็นโทนแบบน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดงไปทางแดงเข้มๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้ไม้เก่าค่ะ อันนี้ก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับแก้วโกเมน อันนี้ก็มนต์สวรรค์นะคะ นี่ นะคะเขาจะมีจุดบนพื้นใบ2สีนะคะ คือแดงกับขาวนะคะนี่ตัวนี้ก็จะมีแบ่งนะคะ พื้นออกน้ำตาลจะมีแบ่ง50 บาทสำหรับต้นลูกค่ะ ชื่อว่ามนต์สวรรค์นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์เขาจะกัดชมพูแบบนี้นะคะสำหรับม่านนางพิมพ์เนี่ยตอนเด็กจะออกโทนเขียวนะคะ แบบใบข้างด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ กัดมาเรื่อยๆจนเต็มใบเลยนะคะ ม่านนางพิมพ์ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ สีชมพูเลยนะคะ ยิ่งกัดสวย ไซส์ที่หนูส่งก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ใบเงามากนะคะ อันนี้คือสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิ นะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีแบ่งนะคะ ต้นลูกจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ เป็นใบแดงใบเงานะคะ นี่ค่ะบอนเก่านะคะ ตัวนี้ใบหนามากแล้วก็โตมีหูใต้ใบด้วยนะคะ นี่แต่ว่าหูใช้เวลานิดนึงพันนี้ค่อนข้างห่วงหูค่ะ ลักษณะเด่นของเขาคือหน้าใบมันเงานะคะ ตัวนี้นี่ค่ะอันนี้เป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนสิริกิติ์ตัวนี้จะออกโทนหวานๆนะคะ ขอบเขาจะเปิดๆแบบนี้ค่ะ สวยมากนะคะสำหรับเขื่อนสิริกิติ์ก็จะมีต้นลูกนะคะ แบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะเขื่อนสิริกิติ์ใครชอบโทนหวานๆสีชมพูนะคะ มีขอบเปิดนิดหน่อยแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ มีแบ่ง50ค่ะเขื่อนสิริกิติ์ ฟ้าสางนะคะ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้อันนี้จะอยู่ที่ราคา 120 บาทนะคะสำหรับฟ้าสางเป็นไม้ที่สีสวยนะคะ สีบนพื้นใบดีมากเลยเหมือนระบายสีไปเลยนะคะ 120 ค่ะ เพชรบ้านปทุมนะคะ เพชรบ้านปทุมไม้ป้ายค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ เพชรบ้านปทุม อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ เริ่มกัดมาแล้วด้วยนะคะ ม่านนางพิมพ์เขาจะกัดสีชมพูทั้งใบนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะ ม่านนางพิมพ์ อันนี้ทวีล่ามหน้าม่วงนะคะ นี่เริ่มกัดเม็ดชมพูมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดชมพูบนพื้นใบ อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนกัดเต็มค่ะ หงหยกนะคะ หงหยกสวยมากนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยใบใหญ่ค่ะ อันนี้ให้ไปราคา 80 บาทนะคะสำหรับหงหยกค่ะ ตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพจะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ตะวันชิงภพ อันนี้นะคะ เทพเทวฤทธิ์ตอนเด็กจะเป็นเขียวแบบนี้ค่ะ ขออภัยชื่อนะคะ เทพอมฤตค่ะ เทพอมฤตอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 100 บาท เป็นไม้กัดขาวนะคะ เริ่มกัดมาบ้างแล้วแบบนี้ค่ะ 100 บาทนะคะ เทพอมฤต อันนี้จะเป็นราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภไซส์นี้กระถาง 4 นิ้วนะคะ ใบใหญ่โตมากแล้วนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ใบเริ่มใหญ่แล้วนะคะ มันจะใบใหญ่นะคะ เวลาโตขึ้น อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ ราศีพฤษภมนกิติยานะคะ ไซส์นี้หนูขออยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ มนกิติยา สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ไม้เก่าค่ะ นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้เก่านะคะ วันนี้มีมาเยอะเลยสำหรับใครที่สนใจสะสมก็ลองเลือกชมก่อนได้นะคะ นี่ค่ะค่าส่งก็จะเหมาเช่นเดิมนะคะ อยู่ที่ 30 บาทนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ มีโปรดีๆมาให้ด้วยนะคะ ถือเป็นการ ฉลองวันลอยกระทงเลยนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่านะคะ วันลอยกระทงปีนี้นะคะ พรหมฤาษีนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะก้านแดงตัวนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่ราคา 80 บาทค่ะ กระถาง 4 นิ้วเช่นเดียวกันนะคะพรหมฤาษีอันนี้จะเป็นลูกไม้ใบแข็งนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ ที่หนูปลูกอยู่ตรงก๊อกน้ำนะคะ นี่อันนี้ให้ไปราคา เอาไป 100 บาทนะคะ ลูกไม้ใบแข็งใบทรงใบประมาณนี้ค่ะ สวยมาก 100 บาท ม้าแก้วนะคะ ม้าแก้วจะอยู่ที่ราคา 150 นะคะ ม้าแก้วเป็นไม้เก่านะคะ ลายสวยมากเส้นใบชัดค่ะตัวนี้ อันนี้บอนเก่านะคะ บอนเก่าไม่ทราบชื่อเป็นพื้นออกแดงมีจุดๆบนพื้นใบนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 35 บาทค่ะนี่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมปานนะคะโฉมปานจะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ 100 บาทด่างเกยชัยนะคะด่างเกยชัยจะอยู่ที่ราคา เอาไป 100 บาทนะคะ ด่างเกยชัยจระเข้นะคะ ตัวนี้ อันนี้ราตรีประดับดาวนะคะ นี่ มีมาแบ่งแล้วนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ ราตรีประดับดาว อันนี้ลูกไม้ไก่นะคะ ตัวนี้จะออกโทนแดงนะคะ ใบพลิ้วๆนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่1นะคะ ให้ไปราคา 100 บาทค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ใบพลิ้วๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นลูกไม้ไก่ต้นที่2นะคะ ออกโทนแดงเหมือนกัน แต่ต่างจากต้นเมื่อกี้ตรงที่เส้นใบเขาจะดำนะคะ หัวใบออกเขียวนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นต้นที่2ค่ะ ลูกไม้ไก่นะคะ โทนแดงค่ะ ราคา 100 บาทนะคะ ลูกไม้ไก่หนูให้ 100 บาทเท่ากันเลยตัวนี้ก็สวยนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ ลูกไม้ไก่เช่นเดียวกัน อันนี้หมายเลข3นะคะ 100 บาท มาดูกระถาง4นิ้วกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เริ่มด้วยโทนเข้มๆเลย ปานตะวันนะคะ ปานตะวันจะอยู่ที่ราคา 50 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับปานตะวันกระถาง4นิ้วค่ะ นี่หลวงปู่อ่ำนะคะ หลวงปู่อ่ำให้ไปราคา 80 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีนะคะ ตัวนี้ นกสดายุนะคะ นกสดายุทรงใบสวยมาก เป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ นกสดายุจะอยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ เอากล้องหนูไม่โฟกัสเลยนะคะ นี่ค่ะ 90 บาทนะคะ นี่อันนี้หนูเจอชื่อแล้วนะคะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาต้นละ 100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นขุนสามชนนะคะ ขุนสามชนราคา 50 บาทค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวขวามือนี่จะเป็นโฉมป้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ สามารถเลือกชมกันก่อนได้ค่ะ มีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเลยนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ หรือว่าสนใจสายพันธุ์นอกเหนือจากนี้ หรือว่าคลิปเก่าก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0642824363 นะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะก็จะพิเศษให้นะคะ มีแถมให้ทุกบ้านเลยนะคะ ที่มียอดสั่งซื้อนะคะสำหรับวันนี้ก็หนูฝากช่องสวนสานิตบอนสีไว้ด้วยนะคะ ไว้มาพบกันแล้วก็ชมบอนสีสวยๆกันอีกนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ